และภัยอันตรายใดๆเมื่อพุทธบริษัทเข้าเฝ้าพระองค์อยู่ ย่อมรู้เห็นความผิดพลาด ขอประทานวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคโปรดประทานโทษให้แก่หม่อมฉันในที่เฉพาะพระพักตร์ หม่อมฉันท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏยาวนานหาประมาณไม่ได้ หากเกิดความพลั้งพลาดในพระพุทธองค์ ขอพระพุทธองค์โปรดประทานโทษให้แก่หม่อมฉันด้วยเถิด พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อน ยโสธราเธอผู้กระทำตามคำสั่งสอนของเราแล้ว เธอจงแสดงที่ปาฏิหาริย์และแสดงธรรมก่อน ตัดความสงสัยของพุทธบริษัทในศาสนานี้ไปเถิด พระนางยโสธราเถรีกราบทูลว่า ข้าแต่พระมุนีมหาวีระหม่อมฉันนามว่ายโสธราเป็นประชาบดีของพระองค์ เมื่อคราวครองฆราวาสวิสัยในสากยสกุล หม่อมฉันสมบูรณ์ในองคสมบัติแห่งหญิง ประเสริฐกว่าหญิงทั้งหลาย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นาง ข้าแต่พระมหามุนีศรีสากยะ ในพระราชวังของพระองค์ หม่อมฉันเป็นประธานยิ่งใหญ่กว่าสตรีทั้งหลาย สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติและอาจารสมบัติถึงความงดงามทุกกาลสมัย สตรีทั้งหลายเคารพนบน้อมหม่อมฉันเหมือนดัง เหล่ามนุษย์เคารพนบน้อมเทวดา ในพระราชนิเวศของพระศากยบุตรหม่อมฉันเป็นประมุขของเหล่าคริยกัญญา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นาง เหล่าคริยกัญญานั้น ได้ร่วมสุขร่วมทุกข์กันกับหม่อมฉัน เหมือนเทวดาในสวน ณัฐวรุยานของท้าวสกะอมรินทราธิราช หม่อมฉันเป็นบัณฑิตก้าวล่วงกรรมธาตุได้ด้วยรูปธาตุ เว้นพระองค์ผู้เป็นพระบรมโลกนาถแล้วไม่มีผู้ใด เสมอเหมือนรูปกายของหม่อมฉัน หม่อมฉันขอถวายพิวาทองค์พระบรมศาสดาแล้วจะขอแสดงฤทธิ์ถวาย พระนางยโสธราได้แสดงฤทธิ์โดยประการต่างๆมากมาย โดยเนรมิต สรีระโดยเนรมิตร่างกายเท่าภูเขาจักรวาล เนรมิตศีรษะ เป็น อุตรรุทวีปเนรมิตแขนสองข้าง เท่ากับทวีปทั้งสอง เนรมิตสรีระเป็นต้นว่าประจำทวีป เนรมิต ภูเขาพระสุเมนเป็นใบหน้า เนรมิตภูเขาจักรวาล เป็นกระหม่อมเนรมิตดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เป็นในตา ถือเอาต้นว่าพร้อมทั้งรากทำเป็นพัดเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา เนรมิตเพศช้างเพศม้ามหาสมุทรภูเขาเสนรุราช เนรมิตดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนรมิตเป็นเพศท้าวสกะอมรินทราธิราช ถวายพิวาทพระผู้มีพระภาคกราบทูลว่า ข้าแต่พระมุนี ศรีสากยะ หม่อมฉันนามว่ายโสธราขอถวายพิวาทวันทาพระโยรบาทของพระองค์ พระเถรีได้นำเอาดอกไม้มาปิดพันโลกธาตุไว้ เนรมิตเป็นเพศเท้าสะเท้า มหาพรหมแสดงสุญญตธรรม และเมื่อแสดงธรรมถวายแด่พระพุทธองค์แล้ว ก็ลงมาถวายพิวาทกราบทูลว่า ข้าแต่พระมหามุนีผู้มีสมันตจักษุมองเห็นได้โดยรอบ ขอพระองค์ทรงสดับคุณานุภาพของหม่อมฉันเถิด หม่อมฉัน มีความชำนาญ ในที่วิธีแสดงฤทธิ์ได้โดยประการต่างๆทิพยโสตะมีหูทิพย์เจโตปริยญาณ ระลึกรู้รอบจิตของสัตว์อื่นได้ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ ทิพยจักษุญาณตาทิพย์ที่บทจดวิเศษ หมดสิ้นกิเลสอาสวะทั้งปวง ข้าแต่พระมุนีมหาวีระ หม่อมฉัน ถึงญาณอย่างรู้ในอัตถธรรมนิรุตติปฏิปทา ซึ่งเกิดขึ้นในสำนักของพระองค์โดยเฉพาะ ความเป็น พุทธพระบรมโลกนาถพระองค์แสดงเอาไว้ดีแล้ว ข้าแต่พระมุนีมหาวีระ บุญญาธิการของหม่อมฉันเป็นอันมากย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่พระองค์โดยแท้ ขอพระองค์ทรงระลึกถึง บุญกุศลซึ่งเป็นบุรพกรรมของหม่อมฉันด้วยเถิด หม่อมฉันสั่งสมบุญกุศลเพื่อประโยชน์แก่พระองค์ แม้แต่ชีวิตหม่อมฉันก็สละเพื่อพระองค์ได้ หม่อมฉันไม่เคยประพฤติอนาจารในที่ทุกสถาน พระองค์ประทานหม่อมฉัน ให้เป็นภรรยาของบุคคลอื่นหลายพันโกฏิกัป เพื่อประโยชน์แก่พระองค์แล้วหม่อมฉัน ไม่ได้เสียใจในเพราะเรื่องนั้น พระองค์ประทานหม่อมฉันให้ผู้เป็นอุปการะหลายพันโกฏิกัป บริจาคหม่อมฉันเพื่อเป็นอาหารหลายพันโกฏิกัป เพื่อประโยชน์แก่พระองค์แล้วหม่อมฉันไม่ได้เสียใจในเพราะเรื่องนั้น หม่อมฉันบริจาคชีวิตหลายพันโกฏิกัป เพื่อประชุมชนจะรอดพ้นภัย ก็ยอมบริจาคให้ได้ หม่อมฉันไม่เคยหวงแหน เสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับนานาชนิดที่ติดอยู่กับตัว หรือพันดะมีค่าของหญิงเลย บ้านนิคมไร่นา บุตรธิดาทาสทาสีช้างม้าโคกระบือทรัพย์ข้าวสารข้าวเปลือกจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน พระองค์บริจาคให้เป็นทานแล้วตรัสบอกหม่อมฉันว่า เราให้ทานแก่วณิพกยาจกคนพเนจร เมื่อเราให้ทานอันอุดมอยู่ เราย่อมไม่เห็นเธอเสียใจเลย ข้าแต่พระมุนีมหาวีระ หม่อมฉันได้รับความทุกข์มากมายหลายอย่างนับไม่ถ้วนในสังสารวัฏ เมื่อคราวได้รับความสุขหม่อมฉันก็อนุโมทนา เมื่อคราวได้รับความทุกข์หม่อมฉันก็ไม่ได้เสียใจ ยินดีในที่ทุกสถานเพื่อประโยชน์แก่พระองค์ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโดยมรรคาประเสริฐแล้วหม่อมฉันเสวยสุขเสวยทุกข์ได้บรรลุโพธิญาณ หม่อมฉันได้ร่วมเป็นอันมากกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณวโคดมผู้เป็นเทพประเสริฐนี้ บุญญาธิการของหม่อมฉันนั้นมีมากเมื่อหม่อมฉันแสวงหาพุทธธรรมอยู่ จึงได้ ถวายชีวิตอุทิศตนเป็นปาฐบริการรับใช้พระองค์ ในเสียสงไขยแสนกัปนับแต่ภัทรกัปนี้ไปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าทีปังกรเสด็จอุบัติขึ้นมาภายในโลกนี้ ชาวปัจจันตประเทศพากันร่าเริงยินดี นิมนต์พระตถาคต ช่วยกันแผ้วถางหนทางสำหรับเป็นมัคคาเสด็จพุทธดำเนินณการครั้งนั้นพระองค์เกิดเป็นพระฤาษีนามว่าสุเมธ กำลังตกแต่งหนทางยาวเพื่อต้อนรับการเสด็จมาของพระตถาคต หม่อมฉันถือสมภพในสกุลพราหมณ์เป็นหญิงสาวนามว่าสุมิตา ถือดอกบัวแปดกำเดินเข้าสู่ประชุมชนเพื่อบูชาสักการะพระบรมศาสดา แต่ได้ถวายดอกบัวนั้นให้แด่พระองค์ผู้เป็นฤาษีอุดมในท่ามกลางประชุมชน หม่อมฉันเห็นพระองค์ประกอบสุภกิจอยู่นาน เกิดความกรุณาเอื้ออาทร เมื่อพระองค์เดินผ่านไปแล้วยังดึงจิตของหม่อมฉันให้นิยมยิ่งนัก สำคัญว่าชีวิตของตนไม่ว่างเปล่าจากผล หม่อมฉันเห็นความพยายามของพระองค์มีผลอย่างแน่นอน จึงได้มอบดอกบัวถวายแก่พระองค์ผู้เป็นพระฤาษี แม้จิตของหม่อมฉันจะเลื่อมใสพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่จิตของหม่อมฉันกลับยิ่งเลื่อมใสพระองค์ผู้เป็นฤาษีผู้มีมนัสสูง ไม่เห็นสิ่งใดที่ควรแก่การถวาย จึงได้ถวายดอกบัวแปดกำนั้นให้แด่พระองค์พร้อมกันกับกล่าวว่า ท่านพระฤาษี ดอกบัวห้ากำจงเป็นของท่าน ดอกบัวสามกำจงเป็นของดิฉัน ขอดอกบัวเหล่านี้จงเสมอกันกับท่านเพื่อประโยชน์แก่โพธิญาณเถิด สุเมธาฤาษีรับดอกบัวเหล่านั้นมาแล้วนำไปบูชาสักการะพระบรมศาสดา ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่รุ่งเรืองด้วยสิริ แวดล้อมด้วยพระอริยสงฆ์หมู่ใหญ่ เพื่อประโยชน์แก่โพธิญาณ พระมหามุนีทีปังกรเสด็จพุทธดำเนินมาประทับยืนท่ามกลางประชุมชน ทอดพระเนตรมองสุเมธาฤาษีผู้มีมนัสสูง ได้ทรงพยากรณ์พระองค์ในท่ามกลางประชุมชนนั้นว่า จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมนามว่าโคดม เมื่อล่วงไปอีกเสียสงไขยแสนกัป และได้หันมาพยากรณ์หม่อมฉันว่า ดูก่อนฤาษีผู้รุ่งเรืองด้วยตบะ อุบาสิกาคนนี้ จะเป็นผู้มีจิตเสมอกันมีกุศลเสมอกัน ทำกุศลร่วมกันกับท่าน เป็นที่รักแห่งบุญกรรมเพื่อประโยชน์แก่ท่าน น่าดูน่าชมน่ารักน่าชอบใจยิ่งนักวาจาอ่อนหวาน จะเป็นธรรมทายาทผู้มีฤทธิ์ของท่าน อุบาสิกาคนนี้จะรักษากุศลธรรมทั้งหลายไว้เหมือนดังเจ้าของทรัพย์รักษาทรัพย์ที่เก็บไว้ในคลัง ประชาชนจะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุบาสิกาผู้เป็นที่รักของท่านนี้ อุบาสิกาคนนี้จะมีบารมีเต็มละกิเลสได้เหมือนดังราชสีห์ละกง จะได้บรรลุโพธิญาณในกัปหาประมาณไม่ได้นับแต่กัปนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรณ์หม่อมฉันด้วยพระวาจาใด หม่อมฉันก็อนุโมทนาพระวาจานั้น และได้กระทำกุศลกรรมด้วยจิตบริสุทธิ์ หม่อมฉันยังจิตเลื่อมใส ในกุศลธรรมที่ทนทำแล้วนั้น ท่องเที่ยวอยู่ในกำเนิดเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้รับความทุกข์ความสุขมากมายในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ในภพชาติ ซึ่งเป็นภพชาติสุดท้ายนี้หม่อมฉันสมภพในโกริยวงศ์ มีรูปสมบัติโภคสมบัติอิสริยศศีลพรั่งพร้อมด้วยองคสมบัติทั้งปวง ได้รับสักการะอย่างยิ่งใหญ่ในสกุลทั้งหลาย มีลาภสักการะเสียงสรรเสริญพรั่งพร้อมโลกธรรม ไม่ประกอบด้วยทุกข์ไม่มีเวรภัยแต่ที่ไหนๆสมดังพระดำรัสที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ในการนั้น ยโสธรานารีผู้มีความเพียร ได้กระทำอุปการะทั้งภายนอกภายในเขตพระราชฐานเพื่อประโยชน์แก่พวกเจ้า คอยดูแลยามสุขยามทุกข์ชี้โทษบอกประโยชน์ อนุเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่เสมอ ข้าแต่พระมุนีศรีสากยะ บุญญาธิการของหม่อมฉันนั้นมีเป็นจำนวนมาก ขอพระองค์ทรงสดับบุญญาธิการของหม่อมฉันนั้นเถิด หม่อมฉันได้ยังมาทานให้เป็นไปในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมโลกนาถ เก้าร้อยโกฏิพระองค์ หม่อมฉันได้ยังมาทานให้เป็นไปในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นโลกนายก ห้าร้อยโกฏิพระองค์ หม่อมฉันได้ยังมาทานเป็นไปในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ปราศจากราคะมีแปดโกฏิองค์เป็นที่สุด หม่อมฉันได้ยังมาทานเป็นไปในพระพุทธสาวก อรันตเขนาศพ ผู้ปราศจากมลทิน มากมายนับไม่ถ้วน หม่อมฉันได้ยังมาทานเป็นไป ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประพฤติตามธรรมทั้งหลาย และในอริยสงฆ์ผู้ประพฤติตามธรรม บุคคลควรประพฤติธรรมให้สุจริตไม่ควรประพฤติธรรมให้ทุจริต เพราะผู้ประพฤติโดยสุจริตธรรมย่อมอยู่อย่างเป็นสุข ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า หม่อมฉันเบื่อหน่ายสังสารวัฏจึงพร้อมด้วยปริวารชนพันหนึ่งออกบวช ครั้นบวชแล้วก็หมดความวิตกกังวล ละนิวาสถานมาประกอบความเพียรหม่อมฉันบำเพ็ญความเพียร เพียงไม่ถึงสิบห้าวันก็บรรลุจตุราริยสัจธรรม ผู้คนเป็นจำนวนมากได้นำเอาจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิรณเภสัชปัจจัยไทยธรรมมากมายมาถวายให้แก่หม่อมฉัน เหมือนดังละลอกขึ้น ซัดกระทบฝั่งมหาสมุทร บุคคล ผู้อุทิศตนถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์แก่บุญบารมี ย่อมพรั่งพร้อมด้วยมิตรสหายและบรรลุอมตะบทนิพพาน ซึ่งเป็นอสังขตะปราศจากการปรุงแต่ง ข้าแต่พระมหามุนีศรีสากยะ หม่อมฉันนามว่า ยโสธราขอถวายอภิวาทวันทายุคลบาทของพระองค์ กราบทูลลาปรินิพพาน ทราบว่าพระนางยโสธราเถรีได้กล่าวคาถาเหล่านี้ ในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคด้วยประการฉนี้แล ดังแสดงธรรมาก็พอสมควรแก่เวลาขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความเจริญงอกงามในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้เกิดในเดือนเมษายนนี้ ทุกท่านทุกคนเทอญ
ทาง แสงสว่าง ให้พึ่งพิง ตราบชีพสลาย จะอุทิศ กายจะลงแผ่นดิน ขจัดทุกสิ่ง พ้องภัยไม่แผ่วพาน